แม่เทตรงนี้
ค่ะค่ะ หนูจะทำเองใช่ไหมคะหนูเปิดไว้อ๋อ
เฮ้ย
โอเคค่ะ อุ้ยน้ำจะพุ่ง
นั่นดูพึ่งเลยเนาะ
น้ำจะพุ่งนะคะ
แม่น้ำบุ
อ่า
ว้า
ว้าวหนูลองเทดูก่อนหนูลองเทดูก่อน หนูจะทำไอติมใช่ไหมคะ
เอาไป
อ่าต่อไปนี้ไข่มุกจะทำไอติมค่ะอ่าดูนะคะ ไอดีนะคะโอ้ยตรงค่ะให้ตรงเห็นไหมพอค่ะพอก่อนค่ะ หนูก็เหยียบมานี้ค่ะ ใช่สีส้มเสร็จแล้วต่อไปสีอะไรคะสีเขียว อู้ต่อไปสีเขียวค่ะมานี่เอาแก้วมาค่ะ หนูเทเบาๆนะคะโอ้โอ้โอ้ อ้าวอย่างนี้ค่ะ อ่ะหนูเทเบาๆหนูลงเทเบาๆก่อนค่ะ
ดู เทบาเปา
ค่ะเทเบาๆค่ะเทเบาๆสีเขียวค่ะ
เทไป เชีย
เบาๆเทเบาๆค่ะเทเบาๆเบาๆค่ะให้ตรงค่ะ โอ้ โอเค เอาอีกค่ะอีกค่ะอีกค่ะเติมอีกค่ะ แล้วหนูจะเอาสีแดงไหมคะแม่ผสมสีแดงให้หนูค่ะ เอาสีเขียวให้เต็มก่อนค่ะสองอันนี้ไม่ต้องนะคะสีอันสองอันนี้หนูจะใส่สีแดง โอเค อีกไม่ใช่ค่ะอันนี้อันนี้สองอันนี้หนูใส่ให้เต็ม อีกนิดนึงอันนี้นิดนึง โอเคพอค่ะที่เหลือหนูกินค่ะที่เหลือหนูกิน มาแม่จะทำน้ำแดงให้ค่ะ โอเค เราแป๊บแดงก่อนนะคะ อืมแล้วหนูเอาอันนี้ใส่ยังหนูเอาอันนี้เสียบลงไปก่อนเพื่อที่เอาไว้ให้หนูจับ โอเคใส่แล้วปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ค่ะโอเค
ปิด
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราทำสีแดงนะคะรอแป๊บนะคะ ปิดไว้ก่อนค่ะปิดไว้ก่อนแล้วเอาอันนี้มาปิดตรงนี้สองอันสีแดงยังไม่ได้เดี๋ยวแม่ทำน้ำก่อน
อึ๊บอ้ายได้แล้ว นี่ไอ้สิ
รอก่อนนะคะสีแดงรอก่อนนะคะ รอก่อนค่ะโอเค
นี่
ต่อได้กี่อันแล้วคะนับที่ได้กี่อันแล้วคะ
ปึ๊บไปได้เลย นี่นี่ยัง
ได้กี่อันแล้วคะ
เนี่ยยังไม่ได้เลย
นี่กี่อันแล้วคะหนูได้กี่อันคะ
นี่นี่ยังไม่ยังเนี่ยีเนี่ยยัง
ส แดงค่ะรอก่อนค่ะ
มันยังมัน
ได้สีอะไรมั่งแล้วคะ
ยัง
สีอะไรมั่งแล้วคะ สีส้ม สีเขียว อันนี้สีแด่งค่ะอันนี้สีแดงค่ะสีแดงมาแล้วค่ะ
นี สีแดงใส่ได้อ่ะ
สีแดงรอก่อนค่ะแป๊บนึง
แล้วมันมันก็ฉักฉักไปค่ะ
แป๊บนะคะสีแดง
แม่มันก็ฉักอ่ะแม่มันจะถือมายากยาก้อ่ะ
โอ สีแดงค่ะ
ยากยากเลย
สีแดงมาแล้วค่ะจะพึ่งค่ะให้คุณแม่คนก่อน แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะอ่าวางไว้ก่อนค่ะ อ่าสีแดงมาแล้วค่ะ เบาๆค่ะเบาๆ ทำเบาๆนะคะเบาๆค่ะเบาๆเบาๆโอเค โอเค บอหกแล้วค่ะพอแล้วเอาตอนนี้ปิดฝา ฝาหนูอยู่ไหนคะฝาฝาฝาค่ะ ฝาอีกหนึ่งฝาอยู่ไหนนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น โอเค เต็มไหมคะ โอ้เบาๆค่ะเบาๆเบาๆอ่ะหนูลงมาก่อน เดี๋ยวคุณแม่ช่วยถือ หนูลงไปก่อนค่ะ หนูลงไปก่อนค่ะ อ่ะไป อ่ะถือ ถือไหวไหมคะ ถือไหวไหมคะ ถือรอก่อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ ข้างบน ข้างบนค่ะ ข้างบน ตู้บนค่ะ ตู้บน โอเค อ่ะเปิด โอ้ เดี๋ยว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 โอเค เอาโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค ไปปิด โอเค รอนะคะ กี่นาที ครึ่งชั่วโมง สามสิบนาที โอเค